ไหนก็ได้
เอาเลยคู่ก่อนเลยโยม
คู่
โอ้เลยนี่นะ สาธุเลยสาธุเลยอ้าวสาธุ
นี่คือความคิดของโยมที่โยมอยากจะถวาย
อ้าวสาธุเลยโยมยนยื่น สาธุสาธุสาธุ
แม่ให้หนูเหรอแม่ถวายด้วยสิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ก็นี่ส่ง
การหาส่งไป
อ้าว สาธุสาธุ
อ่ะน้องแอนจับกันสองคนแล้วถ่ายแม่ด้วย
เออ
ถวายเลย ค้างนานเหลือเกินอ่ะ
สาธุ
นิยมตั้งใจถวาย บูชาตรง
คนคนทำนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะนี่พระอาจารย์
เออบูชาพุทธรูปส
คุณทำ
คะ
าธุ
ค่ะ
อาจารย์คะหนูหนูทำเอง
คนทำอยู่ตรงนี้
เหรอ
โอ้ย
คนนี้เป็นคนทำ
อ้าวสาธุ
ไม่จับอยู่ใช่ไหมคะจับแล้วนะ
โยม เดี๋ยวจะสั่งทำอีกยี่สิบลูก
เย
เฮ้
้
ย
นะเดี๋ยวโยม
สามี
เจ้าค่ะ
โยมไปหาเจ้าภาพมาก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวเหรอ
สามีก็เป็นคน
เจ้าค่ะ
โยมโยมไปหาเจ้าลูกลูกเท่าไหร่เงี้ย
อันนี้
คู่ละคู่ละสองพันห้า
คู่ละคู่ละสองพันห้าเจ้าค่ะ
อ๋ออย่างนี้เลยเอาเลยยี่สิบ
เอาสี่สี่สี่ สี่ชิ้นห้า
เหรอ
ได้
พัน
พระอาจารย์ชอบแบบไหนเจ้าคะ
เหรอ เนี่ยเอาแบบเนี้ย
มีลายได้นะคะมีแบบลายนะ
เอาแบบเอาแบบเอาแบบคู่ๆกันแบบเนี้ยโยมเพราะว่าเดี๋ยวเรา
จะเอาไปไหน
ถ่ายตรงนี้ใช่ไหม
เราเรามีหลายที่เดี๋ยวไปวางบนเจดีย์วางบนนี้เสร็จแล้วไอ้ตรงนู้นแล้วก็มีข้างหน้าไอ้ตรงข้างล่างอาตมาจะมีพระพุทธรูปด้วยตรงนี้ก็
นี่ไง
ถ่าย
ควรวาง
นี่ไหมให้นั่งนั่งอย่างนี้ไหม
ไป ยังไม่ยังไม่รีบตอนนี้ถูกไหม
กุย่องจี
อ่ะใช่ใช่ใช่
มันมันหลาย
ไปพี่พี่ช่วยพี่ช่วยพี่เถอะไปค่ะ
เดี๋ยวให้เสร็จแล้วสวยๆก่อน
ได้ได้ได้ เอาหนูแบงค์มานั่งนี่เลยหนูแบงค์มานั่งเลย เราเรา
คิดเลย
เราจะเป็นบท
จะบวชเนนะนะ
พี่ทางนี้
เราจะบวช
มานั่งต่อ
เออใช่สีเหลืองด้วยกัน
ตัวเองตัวเองเขาอยู่ในกล้องไหม
เอาเลยหนูแบงค์ขึ้นมานั่งข้างพระอาจารย์เนี่ยนะเอาย่ามท่านหลบไปนิดนึง
อยู่ในกล้องไหมคะ
เอาย่ามท่านหลบไปนิดนึง แบงค์ขึ้นมาโอ้
วิดีโอนะตัวอย่ากดอะไร
พนมมือไหมคะหรือไม่พนม ค่ะอายุไม่ต้องพนมบ้างไหมหรือว่า
อ่ะไม่ต้องพนมเอาวางวางวางแม่
ขอบคุณค่ะ
สาธุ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  เจริญเจริญพร
ชาติต่อไปจะสวยงามใช่ไหมคะ
เจริญพรเอา <coughs> ใช่ใช่
สับจะจะสัมมเนนสัมมเนน
สามเณร
บวชเมื่อไหร่คะ
สามเณรแบงค์
พระอาจารย์มหาจรัญบอกว่าบวชให้เสร็จเสร็จพิธีเสร็จ
คุณบวช ตะกี้เพิ่งโทรมาเองเนี่ยไอ้งานเสร็จงานสัมมนาใช่ไหม
สัมมนา ฮะ อ่า
พอดีเลยโอไปอยู่วัดอาจารย์มหาไอ้จรัญดีๆอาจารย์มหาจรัญท่านแนะนำดี
มหาจรัญธรรมยุทธเหรอ
มหาจรัญท่านเป็นเทพเจ้าแห่งรัฐเคด้าโยม
ก็ มหาจรัญบอกว่าให้ท่าน
ฮะ
เหยียบมาหน่อยจะได้ไม่เงยหน้ามาก
บวชธรรมยุทธ ให้ท่านบวชธรรมยุทธแล้ว
อะ
เหยียบมาหน่อย
ก็โยมก็ติดต่อวัดพระรามเก้าเดี๋ยวท่านเจ้าคุณ
ดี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 เลย ดีเลย
กลับจากเมืองนอกแล้ว
บวชวัดพระรามเก้าก็ดีค่ะใกล้บ้าน
ดีดี
ของโยม
ดีเลยดีเลย
ใกล้บ้านโยม
มหาจรัญก็บอกว่าดีใกล้ๆแล้วก็แล้วก็มหาจรัญ
ดีดี แล้ว
เดี๋ยวมหาจรัญก็จะไปร่วมด้วย
แล้วแล้วแล้วอาจารย์วัดพระรามเก้ามาวันไหนนะ
เออ
ท่านท่านวันนั้นท่านจับมือกันมาเป็นพันธมิตรเดียวกันท่านบอกว่าเรามาเป็นพันธมิตรกัน ท่านว่างั้นนะ
ไป
นะ
ท่านไหน
นิมนต์วันนั้นไปไปจะไปเจอโยมคนเนี้ยแหละ
โอ้เสียงแอนด้วยเหรอคะ
เอ
อ่านี่เขาบอกโยมโยมไปเจอโยมคนนั้นน่ะเนี่ยคนเนี้ย
นี่แหละหนูนี่แหละหนูไปกราบหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ที่ที่ว่าที่ ใช่ใช่แล้ววันนั้นท่านบอกว่าเรามาเป็นพันธมิตรกัน
นะ
ท่านว่างั้นนะ
แล้วหนูก็บอกหนูนี่แหละเป็นคนทำพันธุ์พุกที่แม่ชื่นเอามา
เออดีๆจะโมโมทนาสาธุโยม
สาธุเจ้าค่ะ
ก็ดีเพราะว่าปัจจุบันทำงานคนเดียวแล้วมันเหนื่อย
มันเป็นสามเณรมากี
อาตมาก็เลยต้อง
่ พรรษาแล้วเจ้าคะ
ใช้พระเถระหลายๆรูป
เจ็ดเหรอคะ
ตกตก
เมื่อก่อนเมื่อก่อนที่เอาแบบ
เจ็ดนี่คือ เจ็ดปี
ลุย
แล้วทำไมไม่
ชัวร์แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วดูแล้วเหนื่อยอายุมากแล้ว
เป็นพระอะไรคะ
ก็ที่คุณบอกว่าท่านเรียกท่านว่าศรีลังกาท่าน
ก็อายุยี่สิบ
อ๋อถึงจะสามารถบวชพระได้ต้องอายุ
เรียกท่านว่าศรีลังกาพระศรีลังกา
อ๋อได้เลยโยม
ยี่สิบก่อนเหรอคะ
การเจ้าคุณพระยานก็มีใช่ไหม
งั้นก็คือปีนี้ยี่สิบแล้ว อ๋อ
ใช่ค่ะ
งานนั้นกวีไปแทนหลวงพ่ออะไรนะ แทนหลวงพ่ออาจารย์ท่านหลวงท่านปริยัติ
แล้วเรียน เรียน
เอ่อ
เรียน
โสพลนะไปอยู่อาจารย์ญาณเมธีหลวง
เรียนสอง
แดง
พ่อเมธีได้พระ
แดงอาจารย์มหาจรัญที่วัด
พระ
ไม่ไม่ยานกวีนั่นราช
รามธรรม
อ๋อ
ปฏิภาณโสพลนั่นวัดราชโอรสที่โยมนิมนต์ท่าน
ราชปฏิภาณ
ท่านได้ไป
มา
โสพลมาก่อนเนี่ยก็คืออาจารย์วัดพระรามเก้าแหละแต่นี้เขาย้ายไปนู่น
เยี่ยมพระคันธศาลาบ้างไหมคะ ได้ไปเยี่ยมพระคันธศาลาบ้างไหมคะพระอาจารย์สมรัก
อาตมาเหรอมาจากตั้งแต่
ย้ายนู่น
อาจารย์เจ้าคุณเป็นเจ้าวาด
อาตมาไปพม่า
ไม่
แล้วก็ตอนหลังท่านย้ายวัดพระรามเก้าไปอยู่ข้างวัดโอไปจัดงาน
พระรามเก้าใช่ไหม ท่านท่านมาท่านมาตั้ง
อ๋อ
งานศพท่านแล้วไปมา
ธรรมสถาน
ใช่ใช่
แม่เอาแมสออกไหมคะ
งานศพก็ไป
จะได้เห็นหน้าจะได้จำ
ก็จัดหลายวันนะโยมก็
เขาถึงชื่อว่าธรรม
กันได้
ไปวันหนึ่งนะคะ
สถานเพราะว่าจิต
เพราะว่าเดี๋ยวหลวงพี่ก็จะไปบวช
ใช่
อาสาเยอะแยะไปเลย
อาตมายังสืบข่าวท่านอยู่เลยเพิ่งรู้ว่ามาอยู่ที่นี่
พวกโยมนี่แหละก็จะเป็น
อาจารย์จัน
อืม
เป็น
ไปสร้างสถานปฏิบัติธรรม
อาจารย์เจ้าคุณเนี่ย ไปปลูกต้นโพ่
อยู่ที สำนัก
ไว้ที่เพชรบูรณ์
ปฏิบัติธรรม
ที่
เอ่อ
สวนมะขามของศาสตราจารย์ดรนิพนธ์จันทามิตร
อะไรอะ ดูสิลืม โยมก็ไปสองครั้ง
ท่านท่านท่าน
อืม
ร่วมบุญ
พระราชยานกวีเนี่ยนะ
ร่วมบุญท่านไปแล้วก็คราวที่แล้วเพิ่งไปมากับป้าชื่น
แล้วก็ ต้นโพนั้นโอ้ใหญ่โตสวยงามใช่
ใหญ่โตเลยฮะ
สร้าง
แล้ว
ได้ยินแต่ข่าวแต่ยัง
เป็น
โยมที่เป็นโยมภรรยาศาสตราจารย์ดร
ยังยังไม่รู้ชัดขนาดนี้
เออก็ร่มรื่นดีค่ะเป็นป่าๆอย่างเงี้ยค่ะดูสบายดี
นิพนธ์ ถวายที่ สิบเจ็ดไร่แปด
มีพระ
ไม่ไกลมาก
ตารางวาให้กับวัดเขาพนมไทย
มีพระอยู่ โอ้ยก็วัดนครปฐมอะค่ะวัดเจดีย์
เป็นเป็น กรณี ตอนนี้ก็เลย
วัดปฐมเจดีย์
ส่งพระไปอยู่
เป็นสำนัก
ใกล้ๆกับผมจะดีใช่ไหม
ที่นั่น ประมาณสิบสามรูป
ไม่ใกล้ค่ะแต่ว่าหมายถึงอยู่เกี่ยวเนื่องกัน
อยู่อยู่สถานที่ใหม่อันนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
มีวัดพระปฐมเจดีย์เป็น
ซึ่งซึ่งต้นโพ
ดูแลอยู่แล้วก็แตกแขนง
ศาลาที่ หลวงพ่อเคยเคยร่วม
เป็นแล้วก็แตกแตกมาเป็นสำนักจัดมาเป็นสำนักปฏิบัติธรรมแล้วนี้ท่านก็มีแม่ชีมา
ร่วมเกียรติ อาตมาก็เลยถาม โยมทำไม
แม่ชีมาดู
วัด
แม่ชีเป็น
หลวงพ่อให้ปล่อยพระที่
แม่ชีเก่งอภิธรรมมากเลยนะคะ
มา
มาดีหรือเปล่า
คือโยมก็รู้จัก
ลูกศิษย์
พระเถระ
ใช่ไหมคะมีไหมคะ
เยอะ
แม่ชีอะไรนะคะป้าชื่นค่ะ
ก็เลยต้องการให้พระมีพระดูแล
ยัง
อ่าแม่ชีอะไรนะป้าชื่น
นะ
ที่อยู่กับพระอาจารย์สมรักนะคะ
แม่ชี
จำชื่อไม่ได้ท่านก็บอกโยมมาว่าเก่งอ่ะเก่ง
เมื่อ
บัญชีมาดีหรือเปล่า
อภิธรรม
เมื่อปี
เก่ง
พูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็
เมื่อปีสี่หก
พูดฝรั่งเศสได้
อาจารย์สมรัก
เก่งเก่งบาลีอ่ะเออ
นะ
แม่ชีอะไร
เก่งบาลี
แม่ชีสุอ่ะแม่ชี เก่งมากตัวเล็กองตัวเล็กๆนะคะ
นะ
ตัวเล็กๆคล่องๆ เหมือนคล้ายๆทอมบอยหน่อยเนอะแบบบุคลิกจะเป็นแบบผู้ชายผู้ชายหน่อย
พูด
นะ
พูดเก่งไหม
พูดพูดเก่ง
พูดเก่งค่ะคล่องแคล่ว
คนใต้หรือเปล่า
ไม่ไม่
คนใต้ไหม
แม่ชีอะไรแม่แม่
ดูติดอยู่ที่หนูก็จำไม่ได้แต่ว่า
ไม่ทีเก๋หรือเปล่า
แม่ชีอะไรนะคะ
จะสอนด้วยนะคะจะเห็นว่าท่าน
เป็นอาจารย์กรรมฐานด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่รู้สึกจะใช่นะ
แม่ชีอะไรนะคะมามามาลีเหรอคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มาเรียนนี่เป็นอาจารย์ของท่านเป็นอาจารย์ของอาจารย์สมรัก
อ๋อ ไม่ใช่
อาจารย์ตั้งแต่อยู่วัดจิต
โยม
แล้วก็แล้วก็มีมีอาจารย์องค์หนึ่งดูแลอาจารย์คนนี้เกษียณอายุแล้วมาดูแลท่านอยู่
ตภาวะ
โยมค่ะ
เรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆนั้นโยมไป ไปไปทอดผ้าป่า
นะ
จะไปทอดผ้าป่า สร้างเสนาสนะ
มากลับมานี่มัน
ดูแชร์ฉายาเขาอะไรรู้ไหม
ไม่ค่อยกลับมาท่ามาโอไม่ค่อยเหลือใครแล้วถ้ามากลับไป
Big Supporter
ไม่เหลือใครแล้ว
แล้วท่านคุณราชยานกวีนะเรียกโยมว่าอะไรรู้ไหมคะมาแว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไมเกนชื่อ Big Supporter เพราะว่า
อ่านี่
เมื่อปีห้าศูนย์แกโทรมาเลย ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ อ่าโยมแอนซีเรียมเขาจะไปไหว้เจดีย์ที่พม่านิมนต์ท่านอาจารย์ไปแสดงธรรม ผมก็เลย
แม่ชีธนพัฒน์
เก็บพระไตรปิฎกใส่ปุ๊บเลยก็ไปเลย
ณนครค่ะ
พอถึง โยม
อาจารย์แม่ชีธนพัฒน์
โยมเขาเปลี่ยน เลือดมนต์เป็นกฐิน ผม
อืม
ณนคร
ก็โยมเขาเขาเปลี่ยนแทนแต่อาตมาไม่เปลี่ยนนะอาตมาไปเลย ก็เลยผมก็เลยไป
ท่านเพิ่งจัดหลักสูตรเหมือนยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ค่ะ
ไป ไปอยู่พม่าปีนั้น
เป็นเหมือนวิปัสสนานำชีวิตอภิธรรมนำปัญญาวิปัสสนานำชีวิต
อาตมาดูแลหลาน ท่านเจ้าคุณ สองคน
อ๋อ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดวันคือตอน
ตอนที่ ท่านเจ้าคุณ
อ๋อที่
คือให้ค้างตอน
จัด
พระ
อ่าพระใหญ่
เรียนเรียนพระอภิธรรมแล้วก็แบ่งภาคปฏิบัติ
วัดแห่งจติตาราม
ยาติตาราม
ด้วย
ช่วง กองทุนปลูกรากแก้วศาสนทายาท
นี่ท่านไม่มาวันนี้ท่าน
แต่โยมว่า
ชื่อเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเพราะไม่ได้ไปไหนอยู่เนี่ย
โยมก็ชอบของท่านโกเอนก้าอย่างหนึ่งตรง
ไปนะ
เน้นเน้นอะไร
ที่ว่า
แกชื่อเขียดแกชื่ออาร์ต
โกเอนก้าเป็นฆราวาส
อ๋อ
อ๋อไอเขียนอาร์ตเหรอ
ไม่เขียดนี่ไงเนนเนนเขียดไง
ดังนั้นพอเวลาเขาสอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขา
เน
เนน
เป็น
จะไม่สอน
เขียด
เนเขียดกับเนเนี่ย
ในเชิงของพระมากเพราะว่าเขาก็
เป็นหลานอาจารย์เหรอ
เนนเขียดเนนอาร์ต
จะรู้ว่า
ไปอยู่กับอาตมา
จริงๆแล้วฆราวาสเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
อย่าลืม
ชีวิตโดยรวมอ่ะ
อย่าลืมนะตอนนั้นนะ
มันเจออะไร
เขียดตัวเล็ก
ตี
บ้าง
นิดเดียว
ใช่ตี
แล้วเราเราปฏิบัติเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถนำสิ่งเหล่านี้มา
ตีสามตีสี่ ตื่นเช้ามา
adjust
ต้องไปปูอาสนะ
adapt ที่จะใช้กับตัวเรา
ให้พระภิกษุสามเณรนั่ง
กับชีวิตเรายังไงบ้างเพราะแต่ละคนก็จะมีวิถี
ห้องอุปฏิโมกข์จบ
เขียดตัวเล็ก
ใช่
ชีวิตไม่เหมือนกัน
ทั้งทั้งเขียด
ตัวเล็กอ่ะ
ถูกไหมคะ
ทั้งอาร์ตเลย
ดังนั้นเนี่ยปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น
ห้องปลูกปฏิโมกข์จบ
ตอนนี้ไปอยู่กับท่านนี่
เนี่ยมันก็จะ มันก็จะแตกต่างกันอะ
นี่มาตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ในในในแต่ละคนดังนั้นก็
เลยนะ
อยู่ที่เนี่ยอยู่ที่ละอยู่ที่ว่าอยู่
คือ
เนี่ย
อยู่วัดพระรามเก้า
อันอันมองว่าเทคนิค
เพราะว่า คงจะ
ของเขาอะคือ
คงจะเจออาตมาคงจะจำได้
การที่แบบว่านั่งแล้วมัน เกิดอะไรแล้วเขาเขายกตัวอย่างมันสามารถที่จะเห็นภาพได้
เดี๋ยว ถ้าท่านขึ้นมาเนี่ยท่านจะเอาเนนขึ้นมาด้วยเลยค่ะ ตอนนี้มีเขียด
ชัดเจนกว่าบางทีกว่าพระ
อ๋ออ๋อเหรอ
ที่จะแบบ
ยังเด็กอยู่คนเขียดแล้วคนละเขียดคนละเขียดค่ะ
จะมันจะตรงตาม ตามคัมภีร์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ยังเด็ก
เขียนนี่อยู่ตอนนี้ก็ร่วมสามสิบแล้วมั้ง
แต่ด้วยคนกล้าก็เป็น
ที่ท่านเห็นเนี่ย เขียดอ่ะท่านไปท่านไปเห็นเขียดอึ่งอ่างแล้วก็
เป็นเป็นฮินดูมาก่อน
จาก
กบ
ไม่ใช่ เนี่ย
เป็นฮินดูมาก่อนแล้วมามาใช้วิปัสสนาเป็น เป็นเป็นพระ
เป็นหนุ่มแล้วเหรอคะ
หกสิบแปดปี
อ๋ออย่างนั้นอย่างนั้นคนละคนละเกียรติ
เป็นเหมือนเป็นศาสนาพุทธอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะมองว่าเป็นเป็นศาสนาพุทธ
ตอนนี้ท่านไปรับไปรับเนนมาอีกสามรูปค่ะมาจากอุดร
วิชาวิปัสสนามัน
ชื่อเนนเกียรติ
ไม่ได้อยู่ใน
แล้วก็อึ่งอ่าง
อยู่ใน ศาสนาไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมองเป็นเป็นเป็นในลักษณะอย่างนั้นแต่คือจริงๆแล้วทุกคนก็รู้แหละว่าแต่เขาก็มีสวดนะคะ
แล้วเขาเรียกกันรถถังอ้วน
ก็คือตอนเย็นเขาก็จะสวดแต่เขาจะสวดไม่ยาวมากจะสวดสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
โยมเต้ยยังไม่ขึ้นมาเลย
อาจารย์ของคนก้าก็เป็นท่านอุบาขิเหรอคะอุบาคิน
เขาตัดขาดแต่ทางนี้แล้ว
อุบาคินอุบาคินก็เรียนอุบาคินก็เป็นฆราวาสแต่ว่าอุบาคินก็เป็นศิษย์ของชยาดอ
เขา เขาตัดขาดทางนี้แล้ว ไม่ทำแล้ว โนโนแล้วเขาบอก
โคเอนก้าก็เรียน
เดี๋ยววันวันก่อนยังเจอโยมเต้ยอยู่
เกิดที่พม่า ก็จะพูดพม่าได้พูดอินเดียได้พูดอังกฤษได้
เป็นคนอินเดีย
เป็นคนอินเดียที่ไปเกิดที่พม่าค่ะ
อ๋อ
หนีไปหน่อยมา
<laughs> ไม่เอาเสียทุกคนกลัวอันนี้หมดเลยค่ะ <laughs> ทุกคนกลัว
อะไรอ่ะ
อาจารย์ว่าอาจารย์เหม็นหน้าอก
หนีหนีหนีไปเวลาคุยสนทนาจะได้อัดมันมีเสียงเป็นไร
เอ อใช่ใช่แล้วโยโยมไม่มีเวลาอย่างนี้โยมจะเรียนเรียนอภิธรรมได้ยังไงอะคะท่าน
นะก็มีพิธรรมโดยย่อพิธรรม
อภิธรรมโดยย่อ
อืมพิธรรมโดยย่อก็มี
อ้าว
เราก็เอาเอาย่อๆก็